เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War Chronicles นะครับผมห่างหายกันไปนานเลยเพื่อนๆแล้วก็มีข่าวดีมาบอกนะครับเดี๋ยวเดือนหน้านะผมจะมา stream เกม Summoners War Chronicles แล้วก็จะมีเนี่ยโค้ดนะครับมาแจกเพื่อนๆนะ แบบจุกๆกันเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นเนี่ยห้ามพลาดเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราติดตามในเดือนหน้านะครับช่วงต้นเดือนนี่แหละเนาะแล้วก็นะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะเกี่ยวกับนะครับผมกิจกรรมทายผลผู้ชนะนะครับ Element Tournament นะฮะ Elemental นะฮะTournament เนาะนะครับก็ เป็นกิจกรรมการแข่งขันนะครับ ระยะเวลาทายผลเนี่ย 29-4 พฤษภานะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้กันเพราะว่าศึกปะทุนะฮะในวันที่ 4 พฤษภานี้เนาะนะครับร่วมสนุกการกรอกแบบฟอร์มว่าใครนะครับจะเป็นแชมป์เนาะของ Elemental นะฮะ Tournament เนาะแล้วก็รอลุ้นรางวัลได้เลยนะครับรางวัลกิจกรรมเนี่ยนะครับสำหรับทุกคนนะฮะที่เขาร่วมกิจกรรมเนาะก็แค่ไปทายผลนะครับนั่นก็คือ พลังงานนะครับ300อัคคีคูณ3แล้วก็คัมภีร์เนาะคัมภีร์ไฟคูณ3คัมภีร์น้ำคูณ3แล้วก็คัมภีร์ลมคูณ3นะครับแล้วก็นะฮะ สำหรับผู้โชคดีเนาะจะได้รับนะครับ Chronicle Figure Set นะครับ1เซตด้วยแล้วก็ อันนี้คือแจก2ท่านนะแล้วก็อีก9ท่านเนี่ยจะได้รับนะครับเนาะ figure นะครับอันนี้คือแบบสุ่มนะก็อีก9ท่านด้วยกันแล้วก็ไปกรอกแบบฟอร์มกันได้นะครับส่วนลิงก์ของ Official เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งนะฮะไว้ให้ในdescription แล้วก็ในคอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันเนาะเพื่อนๆจะได้หาเจอแล้วก็ไปกรอกนะวันนี้นะครับวันที่29นะยังมีเวลากรอกนะครับจนถึงวันที่4พฤษภานะครับผม เอาละครับผมในส่วนของรายละเอียดวันนี้ที่ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับนั่นก็คือนี่เลยครับเพื่อนๆนะ ในเรื่องของ Artifact นะครับนกแก้วเนาะแล้วก็ตู้นกแก้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ summon นะนกแก้วนะครับอยู่กับเราอีกนะครับหรือว่าผู้บุกเบิกนั่นเองเนาะก็จะมีนะครับธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ Artifact ด้วยนะว่าอันไหนเนี่ยที่น่าสุ่มบ้างนะ ก็จะได้วางแผนกันถูกนะครับอันนี้เหลือเวลาอีก14วันเท่านั้นนะทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ธาตุไฟก่อนแล้วกันนะครับสำหรับนกแก้วไฟหรือว่าผู้บุกเบิกธาตุไฟนะทุกคนนะ ในร่างปลุกพลังเนาะนี่เลยนะครับเท่ๆแบบนี้เลย นะฮะก็ skill นะครับก็จะเป็นในส่วนของ นี่ฮะก็ skill นี้นะครับ skill ที่1เนาะก็จะเป็นการปล่อยพลังนะโจมตีศัตรูนะครับโจมตีเป้าหมาย2ครั้งแล้วก็หากเป้าหมายไม่มีเอฟเฟกต์เสริมพลังอยู่หรือว่า buff ฟ้าอยู่เนาะก็จะ เพิ่ม damage นะครับที่โดนเนี่ยแล้วก็มีโอกาสทำให้เป็นใบด้วยนะเพื่อนๆนะครับอัพเต็มก็คือ ใบนานมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันแบบเร็วๆแล้วกันเนาะนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะพอเข้าใจ skill เบื้องต้นอยู่แล้วเนาะนะครับ skill ที่2เนี่ยเป็นการใช้ลิขิตแห่งหยินหยางนะครับเพื่อปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังเนาะทุกอันของเป้าหมายในขอบเขตนะครับก็เรียกว่าลบ buff นั่นเองแล้วก็ทำ damage นะครับเมื่อปลดเอฟเฟกต์ของเป้าหมายออกได้ด้วยเนาะนะครับนี่ damage ก็ค่อนข้างรุนแรงนะถ้าเกิดว่าลบ buff ได้เนาะ แล้วก็ skill ultimate นะครับเนาะ เรียกว่าเป็นการนะครับแตกฉานความรู้เนาะเกี่ยวกับลิขิตแห่งหยินหยางนะครับแล้วก็โจมตีศัตรูในขอบเขต4ครั้งแต่ละฮิตเนี่ยจะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังทุกอันด้วยนะครับแล้วก็ทำ damage ใส่เป้าหมายเมื่อปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังได้นะครับแล้วก็จะบล็อกนะฮะไม่ให้ได้รับเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับอันนี้คือธาตุไฟนะก็ถือว่าเป็นตัวที่เรียกว่า เป็นตัวลบ buff เนาะที่น่าเล่นเลยนะครับเนาะส่วนธาตุน้ำนะครับเพื่อนๆนะก็ท่า1นะ skill 1เนี่ย เป็นการฟื้นฟูให้กับพรรคพวกเนาะแล้วก็หากเป้าหมายนะครับมีเกราะอยู่ก็จะฟื้นฟูแล้วก็จะไล่เกราะนะฮะคาถาให้เพิ่มขึ้นเนาะ ก็เรียกว่า skill 1 heal ค่อนข้างแรงนะ skill 2นะครับผมเป็นการแผ่จิตนะครับที่นึกถึงพรรคพวกเนาะของผู้บุกเบิกนะครับเพื่อไล่เกราะนะก็เรียกว่าสร้างเกราะรอบๆแล้วก็ไล่ภูมิคุ้มกันนะครับมีทั้งเกราะแล้วก็ buff บิวเนาะนะ buff ปีกเนาะนะครับเพื่อ แล้วก็พร้อมนะฮะที่จะปลดเอฟเฟกต์ลดพลัง2อันด้วยโอ้โห skill คือดีจัดเลยทุกคนนะสาย support ตัวนี้นะฮะ skill 3นี่ก็เป็นการฟื้นฟูต่อเนื่องแล้วก็ไล่เกราะให้กับพรรคพวกนะครับแล้วก็ไล่ภูมิคุ้มกันด้วยนะครับแล้วก็ปลดเอฟเฟกต์ทุกอันนะครับเรียกว่าธาตุน้ำเนี่ยผมว่ามันเป็นตัว support ที่ โคตรจะดีนะสำหรับอุสะเนาะหรือว่านกแก้วหรือผู้บุกเบิกน้ำนั่นเองเนาะ ส่วนนะครับธาตุลมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นการทำ damage เนาะ skill 1เนี่ยเป็นการปล่อยพลังงานนะครับโจมตีเป้าหมาย2ครั้งแล้วก็มีโอกาสทำ damage ด้วยเนาะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น monster ประเภทอัศวินนะก็จะโดนไฟช็อตด้วยนะครับ ท่าที่2เนี่ยนะเพื่อนๆนะท่าที่2ก็จะเป็นในเรื่องของปล่อยสายฟ้าโจมตีเป้าหมายการโจมตีนี้นะครับจะเพิ่ม damage เนาะทำให้ระดับของ artifact ไฟช็อตนะครับบนตัวเป้าหมายเนี่ย เมินนะครับเอฟเฟกที่ต่อต้านความตายของเป้าหมายด้วยแล้วก็เป้าหมายที่ถูกกำจัดนะครับจะไม่สามารถคืนชีพได้เนาะหาก นอกจากนี้นะครับหาก HP ของเป้าหมายต่ำกว่าอัตราส่วนที่กำหนดก็จะใช้ skill นะฮะต่อเนื่องโอ้ ธาตุลมนี่เป็นตัวที่ฆ่าตัวชุบได้ค่อนข้างดีเลยนะทุกคนนะแล้วก็ ultimate skill นะครับ ปล่อยสายฟ้าฟาดนะครับโจมตีศัตรู4ครั้งแล้วก็ การโจมตีนะครับฮิตแรกจะเพิ่ม attack ให้กับตนด้วยการโจมตีจะเพิ่ม damage นะครับที่ทำได้นะครับระดับ artifact ไฟช็อตนะครับบนตัวเป้าหมายด้วยแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะนะครับเมินเอฟเฟกต์เนาะต่อต้านความตายเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าตัวธาตุไฟนะใครที่ไม่มี ในส่วนของตัวลบ buff นะครับอยากได้ลบ buff ดีๆสักตัวเนี่ยโอ้บอกเลยว่าธาตุไฟเนี่ยคือดีมากๆเนาะส่วนน้ำน่าจะเป็นการ support นะครับในเรื่องของการ heal สร้างเกราะแล้วก็ภูมิคุ้มกันนะครับส่วนธาตุลมก็จะเป็น damage นะครับแล้วก็สามารถที่แบบว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ถ้าเกิดตายไปนะฮะอันนี้ผมก็มีครบหมดแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวมาดู artifact กันบ้างนะครับเพื่อนๆนะ artifact เนี่ยเนาะก็สำคัญนะครับเมื่อเรามีมอนแล้วเนี่ย ก็ควรจะมี artifact ให้ตรงสายนะครับฉะนั้นเนี่ย artifact นะครับของธาตุไฟ เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยทุกคนนะ ธาตุไฟเนี่ยคือจะเพิ่ม attack เนาะนะครับ 600% แล้วก็แม่นอีก30นะครับโอ้โหอันนี้เรียกว่าตรงสายเลยคือว่าทีเด็ดเลยนะทุกคนนะส่วนธาตุน้ำนะครับผมจะเป็น effect artifact นะครับเนาะจะฟื้นฟูต่อเนื่องให้กับสมาชิก และจะเพิ่มความต้านทานนะครับระดับ1เนาะนาน7วิด้วยนะครับ ก็ถือว่า support เข้าไปอีกนะครับส่วนธาตุลมนะฮะ เพิ่ม damage ทำให้นะครับ ใส่ศัตรูประเภทอัศวิน 30 แล้วก็ลด damage ที่ได้รับจากศัตรูที่ไม่ใช่อัศวิน 15% ด้วยใน arena แล้วก็ชิงแดนแต่ผมว่าเนี้ยนะครับหลักๆก็คือตัวมันเนี่ยจะเก่งใน arena แล้วก็ชิงแดนเนาะฉะนั้นเนี่ยนะครับ artifact อันนี้ก็จำเป็น อ่ะมาดูธาตุแสงกันบ้างเนาะธาตุแสงก็จะเป็นนะครับฟื้นฟูนะเพิ่มขึ้น 16% นะครับ แล้วก็ธาตุมืดนะทุกคนนะ ธาตุมืดเนี่ยหาขโมยนะครับ เอฟเฟกต์เสริมพลังของศัตรูก็จะเพิ่มนะครับระยะเอฟเฟกต์เสริมพลังของตนนะครับ6วินาทีด้วยกันก็ถือว่า artifact ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะสำหรับนกแก้วเนาะนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะเพื่อนๆนะก็เตรียมตัวกันนะครับผมสำหรับนะครับใครที่จะ summon นะครับในส่วนของนอกจากจะเป็น ผู้บุกเบิกแล้วนะครับก็ยังมีในส่วนของอัศวินเวทมนต์นะครับเนาะที่จะเพิ่มเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ1พฤษภาถึง29พฤษภาเนาะแล้วก็สามารถรับ artifact นะครับเฉพาะอัศวินเวทมนต์5ดาวด้วยนะครับเนาะ แล้วก็ทุกครั้งก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าแต้มมาถึง200เนี่ยก็จะได้ รับ artifact ไปเลยนะเพื่อนๆนะเราก็จะมีในส่วนของการปรับสมดุล monster นะครับมีตัวที่จะปรับนะครับก็จะมีคีน่าออเบียคลิปนะโซเลต้าแล้วก็ ฮิวแล้วก็จินนะจะปรับอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปดูนะครับแล้วก็ในส่วนของการปรับสมดุล monster นะครับนอกจาก summoner เนี่ยก็จะมีนะฮะจากไฟเนาะนักระบำกงจากไฟนะครับ ฮานารินเนาะธาตุน้ำนะครับแล้วก็ล็อกสตาร์แสงด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเซลกาดิสนะครับมืดเนาะ5ดาวแล้วก็เป็น นักพยากรณ์นะครับหรือว่า oracle ธาตุไฟ5ดาวแล้วก็ oracle น้ำนะครับแล้วก็จะมีเบลดันดินเนาะนะฮะ เบลดันดีธาตุลมนะ5ดาวแล้วก็จะมีนะครับ oracle เนาะนะครับนักพยากรณ์แสง5ดาวด้วยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมดองเพจไว้แล้วเดี๋ยวนะครับ รอบหน้าเจอกันนะในการสุ่มนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม